บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 14 เดือนสิงหาคมในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงจัดเตรียม และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่ 17 ข้อที่ 7 ถึงข้อ 16 นะครับ พระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่ 17 ข้อที่ 7 ถึงข้อ 16 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า และต่อมาภายหลังลำธารก็แห้ง และไม่มีฝนในแผ่นดิน และพระวจนะของพระเจ้ามาอย่างท่านว่า ลุกขึ้นไปยังเมืองสาเลฟัตเถิด ซึ่งขึ้นแก่เมืองไซดอน และอาศัยอยู่ที่นั่น ดูเถิด เราได้บัญชาหญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นให้เลี้ยงเจ้า ท่านจึงลุกขึ้นไปยังเมืองสาเลฟัต และเมื่อมาถึงประตูเมือง ดูเถิด หญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นกำลังเก็บฟืน ท่านจึงเรียกนางว่า ขอน้ำเล็กน้อยใส่ภาชนะมาให้ฉัน เพื่อฉันจะได้ดื่มน้ำและขณะเมื่อนางจะไปเอาน้ำมา ท่านก็เรียกนางและบอกว่า ขอนำอาหารใส่มือมาให้ฉันสักหน่อยหนึ่ง และนางตอบว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ดิฉันไม่มีอะไรที่จะปิ้งเสร็จ มีแต่แป้งสักกำมือหนึ่งในหม้อ และน้ำมันเล็กน้อยที่ในไห บัดนี้ดิฉันกำลังเก็บฟืนเล็กน้อยเพื่อจะเข้าไปทำสำหรับตัวดิฉัน และบุตรชายของดิฉันเพื่อเราจะได้กินแล้วก็จะตาย และเอลียาบอกนางว่า อย่ากลัวเลย จงไปทำตามที่เจ้าพูด แต่จงทำขนมก้อนเล็กให้ฉันก่อน แล้วเอามาให้ฉัน ภายหลังจึงทำสำหรับตัวเจ้าและบุตรของเจ้า เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า แป้งในหม้อนั้นจะไม่หมด และน้ำมันในไหนั้นจะไม่ขาด จนกว่าจะถึงวันที่พระเจ้าทรงส่งฝนลงมายังพื้นดิน นางก็ไปกระทำตามคำของเอลียา นาง ตัวท่านและครอบครัวของนางก็รับประทานอยู่หลายวัน แป้งในหม้อก็ไม่หมด น้ำมันในไหก็ไม่ขาด ตามพระวจนะของพระเจ้าซึ่งตรัสทางเอลียา คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของหญิงม่ายชาวสาเลฟัต ปรากฏอยู่ท่ามกลางเรื่องราวการประลองกำลังระหว่างพระเจ้า กับบาอัลพระเทียมเท็จ นะครับ พระเยโฮวาทรงเปิดฟ้าและห้ามฝน ซึ่งเป็นการท้าทายโดยตรงต่ออำนาจของพระบาอัล ที่กล่าวอ้างว่าสามารถควบคุมความอุดมสมบูรณ์ทางเกษตรกรรม จากนั้นพระเจ้าทรงส่งเอลียา ไปที่เมืองสาเลฟัต และทรงสำแดงการอัศจรรย์หลายครั้งผ่านทางผู้เผยพระวจนะเอลียา ผู้ที่ทรงจัดเตรียมอาหารให้หญิงม่ายและครอบครัวของเธอคือพระเยโฮวาไม่ใช่พระบาอัล และพระองค์ยังแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงมีอำนาจเหนือชีวิตด้วย คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะสิ้นหวังเพียงใดก็ตาม พระเจ้าเพียงผู้เดียวที่จะทรงดูแลประชากรของพระองค์ เซลลี่ซึ่งเป็นเพื่อนรักของฉัน อยากจัดงานวันเกิดให้เพื่อนคนหนึ่งของเธอ เธอรู้ว่าเพื่อนกำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเซลลี่ก็อยากช่วยทำให้เธอรู้สึกมีความสุขขึ้น อย่างไรก็ตามเซลลี่ไม่มีงานทำและไม่มีเงินเก็บมากพอที่จะซื้ออาหารสำหรับจัดงานเลี้ยงดีๆ เธอจึงดูในตู้เย็น และก็ตู้ในครัวว่าพอจะมีอะไรอยู่บ้าง แล้วเธอก็รังสรรค์อาหารอันงดงามที่ประกอบไปด้วยของหลายอย่างที่เธอซื้อมาไว้ก่อนหน้านี้และที่มีอยู่แล้วที่บ้าน เมื่อเซลลี่ได้แบ่งปันเมนูสร้างสรรค์ที่เธอคิดขึ้นให้ฉันได้ฟัง ฉันนึกถึงเรื่องราวของเอลียาและหญิงม่าย หญิงม่ายคนนี้แทบจะไม่มีอาหารอยู่เลย อันที่จริงแล้วเธอบอกกับผู้เผยพระวจนะเอลียาว่าเธอกำลังจะทำอาหารที่มีเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยสำหรับตัวเองและลูกชาย แล้วก็จะตาย ด้วยความอดอยาก และเธอมีเพียงแป้งและก็น้ำมันมะกอกอยู่เล็กน้อยเพียงพอสำหรับมื้อสุดท้ายของพวกเขาเท่านั้นเอง แต่เอลียารับรองกับหญิงนั้นว่าแป้งในหม้อนั้นจะไม่หมด และน้ำมันในไหนั้นจะไม่ขาดจนกว่าพระเจ้าจะทรงส่งฝนมาอีกครั้ง หญิงม่ายวางใจในสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยผ่านเอลียา แม้จะคิดว่าตัวเธอมีไม่เพียงพอ แต่เธอก็พบว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่เธอต้องการ แม้ว่าในครอบครัวของเธอจะว่างเปล่า หญิงม่ายได้พบกับสิ่งที่เธอต้องการเช่นเดียวกับเพื่อนของฉัน เพราะฉะนั้น ขอให้เราได้ทำตามแบบอย่างนี้โดยดำเนินชีวิต ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และพักอยู่ในการจัดเตรียมของพระเจ้าที่มีเพื่อเรา และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณไม่อยากแบ่งปันกับผู้อื่นในบัดนี้ และ คุณจะให้ด้วยใจกว้างขวางได้อย่างไร แม้ในยามที่ดูเหมือนคุณจะขัดสน และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์ พระองค์เจ้าข้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ได้แบ่งปันกับผู้อื่น โดยวางใจว่าพระองค์จะทรงจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นสำหรับข้าพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซอง ส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35 ปนฟหัวหมาก กรุงเทพ 10243 เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
ใจที่แตกสลาย เพราะทุกข์ทนมานาน ความเจ็บปวดเหล่านั้น ไม่ลดลงสักวัน
ร้องไห้เรื่องซ้ำๆผิดหวังแบบเดิมๆทุกครั้งเจ็บช้ำที่ต้องเหลือชีวิตอยู่ พระเจ้าทรงตรัส เอาไว้ ต่อไปนี้
ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้าเขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะ เป็นเรื่องดี
คำที่คอยทักทาง ที่ซ้ำเติมทุกวัน เสียงคำพูดเหล่านั้น ยิ่งฟังลึกภายในใจ
ร้องไห้เรื่องซ้ำๆผิดหวังแบบเดิมๆทุกครั้งเจ็บช้ำที่ต้องเหลือชีวิตอยู่
พระเจ้าทรงตรัส เอาไว้ ต่อไปนี้ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้า เขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี เมื่อเรา ยอมต่อพระองค์ สิ่งร้ายๆจะผ่านพ้นไป กลับกลายเป็นพรยิ่งใหญ่ ต่อจากนี้ ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้าเขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี ทุกความเจ็บ ทุกความเจ็บที่เราได้พบ ความรู้สึกแตกสลายจะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้ มากมาย พระองค์รู้ ทรงจัดเตรียมไว้ สิ่งที่เกินเราคิดเข้าใจ จะยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทาง จะยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทาง ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี